นะคะโดยทางด้านของคุณกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคนะคะรวมไปถึงคุณท็อปก็มาด้วยคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนาเปิดตัวค่ะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดยโสธรนั่นก็คือคุณตรงสิทธิ์ตั้งจตุรวิทย์นะคะที่เป็นนักธุรกิจใหญ่แล้วก็เปิดตัวพร้อมกับตั้งเป้าทวงคืนพื้นที่อีสานกลับคืนมาด้วยในเมื่อวานนี้คุณท็อปวราวุฒิเปิดใจนะคะบอกว่าการจะส่งผู้สมัครในแต่ละครั้งอยากให้มีความมั่นใจในการปักธงในแต่ละพื้นที่การทำงานทางการเมืองไม่สามารถทำแบบผีผามหรือจะขยายพื้นที่จาก0ไป 20-30 ได้การสร้างฐานที่เข้มแข็งและมั่นคงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งที่พรรคชาติไทยพัฒนาได้เน้นย้ำก็คือการจะก้าวเดินไปในแต่ละก้าวด้วยความมั่นใจว่าสามารถดูแลผู้สมัครได้อย่างเต็มที่ค่ะ
การส่งผู้สมัครในแต่ละครั้งนะครับเราอยากจะมีความมั่นใจในการที่จะปักธงในแต่ละพื้นที่ การทำงานทางการเมืองนั้นเราคงไม่สามารถทำกันแบบผลีผลามหรือว่าอยู่ๆจะขยายพื้นที่จาก0ขึ้นไปเป็น 20 หรือ 30 ได้นะครับการสร้างฐานที่เข้มแข็งและมั่นคงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้สิ่งที่พรรคชาติไทยพัฒนาโดยท่านหัวหน้าได้เน้นย้ำก็คือว่าการที่จะก้าวเดินไปในแต่ละก้าวด้วยความมั่นใจและมั่นคงว่าเราสามารถที่จะดูแลผู้สมัครของเราได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ได้ปล่อยให้เขาเดียวดายและเมื่อลงสู้แล้วเราต้องสามารถที่จะปักธงพรรคชาติไทยพัฒนาได้ดังนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเราจะพยายามให้ดีที่สุดแต่จะได้มากแค่ไหนนั้นเราคงยังตอบไม่ได้แต่มั่นใจว่าการเตรียมตัวเลือกตั้งของพรรคชาติไทยพัฒนานั้นเราไม่ได้เตรียมแค่เฉพาะครั้งนี้เรามองไปถึงครั้งหน้าและครั้งต่อๆไปว่าในอนาคตอันใกล้นะครับเราจะสามารถนำให้พรรคชาติไทยพัฒนานั้นกลับมามีศักยภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนได้ในทุกๆภาคในทุกๆจังหวัดของประเทศไทย
นี่นะคะจะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนแต่มั่นใจว่าการเตรียมตัวไม่ได้เตรียมตัวเฉพาะแค่การเลือกตั้งครั้งนี้มองไปไกลถึงครั้งหน้าและครั้งต่อๆไปส่วนอีกคนหนึ่งที่เมื่อวานเปิดใจก็คือคุณกัญจนานะคะบอกว่าภาคอีสานเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดและพี่น้องประชาชนมีปัญหาค่อนข้างมากและบอกมาเสมอว่าชาติไทยพัฒนาเนี่ยอยากจะขอโอกาสให้มีผู้แทนมากกว่า1เสียงที่มีนั่นก็คือสส101เพื่อให้มีศักยภาพในการรับใช้แก้ไขพี่น้องประชาชนชาวอีสานให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนก็มีปัญหาค่อนข้างมากถึงได้พูดตลอดว่าพรรคชาติไทยพัฒนาอยากจะขอโอกาสให้มีผู้แทนมากกว่าท่านอนุรักษ์หนึ่งคนที่ร้อยเอ็ดนะคะเพื่อที่จะได้สามารถที่จะมีศักยภาพในการรับใช้แก้ไขปัญหาพี่น้องชาวอีสานได้มากขึ้นก็อย่างที่วราวุฒิพูดนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเราค่อยๆก้าวเดินแต่ว่าถ้าเราได้โอกาส รั้งนี้มันก็จะเป็นผลเป็นพื้นฐานให้พี่น้องชาวอีสานได้เห็นว่าถ้าพรรคชาติไทยได้มีโอกาสทำงานเราจะทำงานได้ดีและแก้ไขปัญหาให้ได้มันก็จะเป็นบาดฐานต่อเนื่องให้เราได้ขยาย
นะคะขอโอกาสชาวอีสานนะคะให้ทางด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาได้มีสิทธิ์มากขึ้นเพื่อที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
นะฮะว่าสมรภูมิภาคอีสานนี่เดือดขนาดไหนแต่ละพรรคการเมืองก็อยากจะปักธงในพื้นที่ภาคอีสานกันทั้งนั้นเลยนะครับ